พี่ FC ครับ ผมก็ได้เดินเข้ามา ระยะหนึ่งแล้วนะ ผมเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเจอ ต้นตะเคียนนะพี่ FC นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ แต่เราเนี่ยก็จะไม่ไป สัมผัสอะไรนะ เดี๋ยว นี่นะครับพี่ FC ใช่ต้นตะเคียนต้นนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยพี่ FC ครับ เฮ้ย แค่คิดว่า ผมจะมา เดินดูนะ ผมไม่ได้คิดว่าผมจะเจออะไรอย่างนี้นะพี่ FC ครับ เฮ้ย เขามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ เห็นไหม เขามาอยู่ตรงนี้ได้ไง เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมเดิน สวัสดีครับพี่ FC วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับพี่ FC วันนี้เนี่ยก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันเนี้ยผมก็จะ มา ขอเลขเด็ดกับนางตะเคียนนะพี่ FC ครับ ที่มีช่องยูทูบเบอร์หลายๆช่องเนี่ยเขาก็ได้มาขอกันนะพี่ FC กับนางตะเคียนเนี่ย เขาก็ขอได้มั่งไม่ได้มั่งนะถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะพี่ FC ผมเนี่ยก็ จะลองมาขอมั่งนะพี่ FC ครับไม่รู้ว่า จะถูกไหมนะหรือว่าจะเจอเลขไหมนะอันนี้ก็ยังไม่ทราบเลยนะพี่ FC ครับ โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็ จะเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะ พี่ FC เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่ FC ครับเดี๋ยวเราก็รีบไปนะ ก่อนไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมิ้กออกหมายเดินป่านะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะพี่ FC ครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยนะพี่ FC นี่นะครับพี่ FC ครับ ป่าเนี่ยก็รกทึบประมาณนี้นะ ก็อุดมสมบูรณ์เอามากๆนะพี่ FC ครับ นี่นะเขียวขจี มากเลยนะเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะพี่ FC แต่ว่าต้นตะเคียนเนี่ยก็ต้องเดินไปข้างหน้านะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินเข้าไปกันเลยดีกว่านะพี่ FC ครับ แค่รังจอมปลวกเนี่ยก็ เอาเรื่องแล้วนะพี่ FC ถือว่า ของแรงอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปกัน เลยนะ ก็ไกลนิดนึงนะเราจะต้องเดินไปนะเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่เพื่อนเปาเนี่ยเขาเนี่ย ได้มาถ่าย นะพี่ FC เราก็ได้พบกับ นางตะเคียนด้วยนะพี่พี่ FC ครับ ผมเนี่ยก็ไม่ทราบว่าผมจะได้พบ ไหมนะ ผมเนี่ยก็ไม่อยากจะพบนะ ใจจริงก็อยากจะมาขอเลขเด็ด เฉยๆนะพี่พี่ FC ผมเนี่ยทำใจไม่ได้แล้วนะ ผมไปเจออะไรอย่างนั้นนะ ก็ กล้าๆกลัวๆนะพี่พี่ FC ครับเดี๋ยวเราเนี่ย ก็ไปลุ้นกันด้วยกันนะพี่พี่ FC ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากนะ ไปเดี๋ยวเรา เดินกันเลยดีกว่านะ ผมนี่ก็จำได้ลางๆนะ เพื่อนเปาเนี่ยก็ได้พามา ไม่ทราบว่าจะจำได้ ไหมนะสถานที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนะพี่พี่ FC ครับ จำได้ว่ามันแถวๆบริเวณนี้นะ มีเสียงนกร้องเลยนะ เราก็ เข้ามาลึกพอสมควรแล้วนะพี่พี่ FC ก็ยังไม่ถึงที่หมายนะ ไม่ทราบว่าผมเนี่ยจะจำที่หมายได้หรือเปล่านะ พอมีเสียง นกเสียงไก่ป่าหรือว่าเสียง อะไรต่างๆนะ เสียง รถ ก็พอได้ยินนะ เพราะว่า ถนนเนี่ยก็อยู่ออกไปไกลนะ แต่ว่าเสียงมอไซค์ก็ไม่ใช่เบาๆนะพี่พี่ FC ไป เหมือนจะมีฟืนด้วยนะ ไม่ทราบว่าใครตัดทำอะไรนะพี่พี่ FC ไป เดินต่อนะ ต้องเดินยาวๆเลยนะ ไม่ทราบเนี่ยจะเจอดีหรือว่าเจออะไรหรือเปล่านะ เฮ้ยมันใช่ทางนี้ป่ะนะ ผมก็ไม่ทราบนะ โห แค่ต้นไม้นี่ก็ ขนลุกแล้วนะ ต้นไม้ใหญ่เลยนะ แต่รีบเดินนะพี่พี่ FC เดี๋ยวมันจะเข้ามาเอานะ เดี๋ยวเรา มันน่ากลัวมากเลยนะ เราไม่อยากจะอยู่ นานนะ จะรีบไปรีบมา ไม่ทราบเนี่ยว่าจะเจอหรือเปล่านะ ผมสังเกตเนี่ยยิ่งเดินยิ่งรกนะ นี่นะพี่ FC ยิ่งเดินยิ่งรกเลยนะ เฮ้ย มีเสียงนกแสกร้องเลยนะ มันน่าจะเอาเรื่องนะพี่ FC ครับ น่าจะเฮี้ยนนะ เสียงนกแสกเนี่ย ปกติผมไม่ค่อยได้ยินนะเข้าป่านะ ได้ยินก็เป็นส่วนน้อยเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรา เร่งฝีเท้ากันดีกว่า นู่นนะพี่ FC ต้นไม้ใหญ่นะ อายุเนี่ยก็หลาย สิบปีอยู่นะพี่ FC อาจจะมากกว่านั้นหรือเป็น มากกว่านั้นหลายเท่านะ เราก็ไม่อาจทราบนะเพราะต้นขนาดเนี่ย10-20 ปีขึ้นนะพี่ FC นี่นะ เห็นไหมครับ ต้นนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะพี่ FC ที่เพื่อนเปาเนี่ยก็ได้ มาเจอกับนางตะเคียนนะ พี่ FC ท่านใดที่ทราบเนี่ยก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะพี่ FC นี่นะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะ เราจะลองเดินสำรวจต้นไม้ ต้นนี้กันนะ ที่เพื่อนเปามาเนี่ยก็ได้พบกับนางตะเคียนนะ ผมมาเนี่ยก็ไม่ทราบว่าจะได้พบไหมนะ ต้นนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลอง ดูเลขนะจะมีเลขไหมนะ มีช่อง YouTube หลายๆช่องนะเขา ขอกันได้นะ ถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะพี่ FC ครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยซื้อเยอะนะก็ทำให้มีถูกแล้วก็ไม่ถูกนะพี่ FC นี่นะพี่ FC ครับ ต้นใหญ่มากเลยนะ 10 คนโอบนะพี่ FC ผมว่าต้นเนี่ย แต่ว่ายังไม่เห็นวี่แววเลยนะ ไม่ทราบว่า เพื่อนเปาเนี่ยเขามีวาสนา หรือว่า ความผูกพันหรือว่า บุญบารมี มากนะพี่ FC ก็ทำให้ เพื่อนเปาเนี่ยได้พบ กับนางตะเคียนนะพี่ FC ครับ นี่เลยนะพี่ FC ต้นไม้ ที่มีนางตะเคียนเนี่ยอาศัยอยู่นะพี่ FC ครับ ผมเนี่ยก็ ไม่ทราบว่าจะมีวาสนามีบุญเหมือนเพื่อนเปาไหมนะ ว่าจะได้เจอนางตะเคียนนะพี่ FC เพื่อนเปาเนี่ยก็ เขามาเจอ นางตะเคียนนะหลายครั้งหลายหนมากนะพี่ FC ครับ ตอนที่ไม่ได้มาด้วยกันนะ ตอนที่มาด้วยกันเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจออะไรเลยนะพี่ FC อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยมีวาสนานะพี่ FC ครับ ผมเนี่ยก็ จะลองมาขอหวยดูนะ มาส่องดูเลขเด็ดนะพี่ FC ครับ เผื่อวันที่ 16เนี่ยมีลุ้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันดีๆอีกรอบหนึ่งนะพี่ FC ครับ หรือว่า มัน ไม่มีร่องรอยกัน ขูดหาเลขเด็ดเลยนะพี่ FC หรือว่าเนี่ยผมก็จะมา ต้นผิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะพี่ FC ครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้นะพี่ FC ร่องรอยกันงัดแงะนะ ผมว่าเนี่ยผมน่าจะมา ผิดจุดนะพี่ FC โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผม จะขอตัวเดินกลับก่อนเลยนะ ผมก็ สังเกตดูแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะพี่ FC นี่นะ เดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยจะพาเพื่อนเปามาดีกว่านะเผื่อจะมีอะไรตื่นเต้นมากกว่านี้นะพี่ FC แล้วก็แบบ เพื่อนเปาเนี่ยก็ มีสิทธิ์เจอ นางตะเคียนได้เยอะกว่าผมนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีวาสนากับเขาสักเท่าไหร่นะพี่ FC โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็เดินกลับ กันดีกว่านะพี่ FC ครับ ก็ระยะทางก็ไกลอยู่นะ โอเคครับพี่พี่ FC ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้เดินออกมาถึงระยะหนึ่งแล้วนะ ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าผมเนี่ยจะเดินผิดทางนิดหน่อยนะพี่พี่ FC ครับ มันเป็นทางที่ไม่คุ้นเคยเลยนะ เหมือนว่าจะมีบ้านร้างด้วยนะ แล้วก็มีทางข้างหน้าเนี่ยโล่งเลยนะ เหมือนมีคนเขามาเคลียร์ไว้นะ หรือว่าจะเป็นคนอะไรนะ ผมก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าสถานที่เนี้ยไม่ค่อยคุ้นเคยเลยนะพี่พี่ FC ครับ เนี่ยนะบ้านร้างนะ อยู่ข้างในนะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันดีกว่านะพี่พี่ FC ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะลองเข้าไปสำรวจดูกันสักหน่อยนะพี่พี่ FC เหมือนว่าจะเป็นค่ายทหารเก่านะ นี่นะ มีลายของทหารเลยนะพี่พี่ FC น่าจะใช่ไหมนะ สไตล์นี้ผมว่าใช่ชัวร์นะ มีเสียงไก่นะ ไก่พวกไก่ชนไก่อะไรพวกนี้นะ เหมือนกับว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่านะ ผมเนี่ยก็เดินหลงมาได้ยังไงก็ไม่ทราบนะ ทั้งๆที่ผมเนี่ยก็เดินเป็นประจำนะพี่พี่ FC มันรกร้างแล้วนะ นี่นะพี่พี่ FC เราจะกล้าสำรวจไหมนะ กลัวว่าเป็นค่ายทหารเก่าเนี่ย เราอาจจะโดนระเบิดหรือว่าอะไรพวกนี้นะ พี่พี่ FC ครับผมก็ได้เดินเข้ามาระยะหนึ่งแล้วนะ ผมเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเจอต้นตะเคียนนะพี่พี่ FC ตะเคียนเก่าแล้วนะ ผมไม่ทราบว่าเนี่ย ใช่ที่เพื่อนเปามาถ่ายหรือเปล่านะ ผมก็กล้าๆกลัวๆมากเลยนะ ไม่กล้าเข้าใกล้นะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยมานะ เขามีอาถรรพ์หรือว่าอะไรหรือเปล่านะพี่พี่ FC นี่นะ ต้นตะเคียนนะก็มีคนเขาดูแลนะ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ แต่เราเนี่ยก็จะไม่ไปสัมผัสอะไรนะ เดี๋ยวเขาจะเฮียนเขาจะไม่พอใจเอานะพี่พี่ FC นี่นะครับพี่ FC ใช่ต้นตะเคียนต้นนี้หรือเปล่านะ ผมก็ได้เดินหลงเข้ามานะ หรืออาจจะเป็น เรื่องบังเอิญหรือเปล่านะพี่ FC ทำให้ผมเดินหลงมาเจอนะพี่ FC ครับ นี่นะ ผมเนี่ยก็ ไม่กล้าเข้าไป ขอหวยนะ เดี๋ยว เราเนี่ย ก็อยู่ข้างนอกเอานะ ที่เขย่าไม้เนี่ยก็ไม่มีนะ ที่แบบจะลุ้นหวยนะพี่ FC ครับ นี่นะ มันก็ประมาณนี้นะ ไม่ทราบว่าใช่ที่เพื่อนเปาเนี่ยมาหรือเปล่านะครับพี่ FC ครับ เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัวกลับไปปรึกษาเพื่อนเปาก่อนนะ ว่าใช่หรือไม่ใช่นะพี่ FC ครับ ถ้าใช่เนี่ยก็วันหลังค่อยมาใหม่นะพี่ FC ครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ จะลองขอตัวกลับก่อนนะ ไปเดี๋ยวเรา กลับก่อนนะ ต้องหาทางอีกนะพี่ FC เพราะว่า เราเนี่ยก็เดินหลงมานะ ไปพี่ FC ครับ เดี๋ยวเราก็หาทางกลับกัน เลยดีกว่านะ ก็ได้เดินหลงเข้ามา สถานที่หนึ่งนะ ก็คล้ายๆสถานที่ทหารค่ายทหารเก่านะพี่ FC ครับ ก็ได้มาพบกับ ต้นตอนางตะเคียนนะ ก็มีคนจัดสร้างขึ้นมาแล้วนะ ผมเนี่ยก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะพี่ FC ครับ ก็เพิ่งจะรู้ข่าวนี้นะ เนื่องจากเดินหลงเข้ามานะ ไปโอเคครับ เฮ้ยพี่ FC ครับ เฮ้ย ใช่ไหมนะ เฮ้ย พี่ FC เจอไหม ต้นตอเขาอยู่ตรงนู้นนะ แล้วทำไมผมมาเจอตรงเนี้ย เขากวักมือเรียกทำไมนะ ผมจะลองเข้าไปคุยดีไหมนะ เจอตัวเป็นๆเลยนะ ผมว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะ ที่ทำให้ผมหลงมาเนี่ยนะ พี่ FC ครับเอาไงดีนะ จะลองขอหวยเขาดีไหมนะ ผมว่าเนี่ย ถ้าเรา จะขอหวยนะก็มันเป็นการ ลบหลู่หรือเปล่านะพี่ FC ครับ เดี๋ยวแบบ ยังไงอะ เราขอโอกาสหน้าค่อยเอา น้ำแดงหรือว่าอะไรนะ มาไหว้เขาดีกว่านะพี่ FC เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เราจะกลับบ้านก่อนนะพี่ FC ผมแค่คิดว่า ผมจะมาเดินดูนะ ผมไม่ได้คิดว่าผมจะเจออะไรอย่างนี้นะพี่ FC ครับ ผมต้องขอตัวกลับก่อนเลยนะพี่ FC เพราะว่าเนี่ย มันก็ตกเย็นแล้วนะ เดี๋ยวจะเฮี้ยนน่ากลัวนะพี่ FC ครับ ไป ใจหายใจคว่ำเลยนะพี่พี่ FC ไปนะพี่พี่ FC ไม่น่าคิดเลยนะว่าเจออะไร ที่ไม่อยากจะเจอนะ เฮ้ย เขามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ พี่พี่ FC เห็นไหม เขามาอยู่ตรงนี้ได้ไง เดี๋ยวนะ อะไรอะ ยังไม่หายตกใจเลยนะพี่พี่ FC เฮ้ย ผมเดินอ้อมมาตรงนู้นนะ เขามาอยู่ตรงนี้ได้ไงนะพี่พี่ FC เฮ้ย โอ้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย จะพาเพื่อนเปามาดีกว่านะ หรือว่าเราจะมีของมาไหว้เขาก็ดีนะ ผมคิดไม่ทันนะว่าจะต้องเตรียมเซ่นไหว้ของ น้ำแดงน้ำอะไรมานะพี่พี่ FC ไม่น่าคิดเลยนะผมจะเจอนะ พี่พี่ FC เดี๋ยว ขอตัวกลับไปตั้งหลักก่อนนะพี่พี่ FC โอเคครับพี่พี่ FC ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้ ออกมาถึงที่ปลอดภัยที่พอสมควรนะพี่พี่ FC ครับที่ ไกลพ้นจากต้นตะเคียนต้นสักครู่นี้นะ ผมเนี่ยก็ ไม่ได้ จะลบหลู่หรือว่าอะไรนะพี่พี่ FC ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใดเลยนะ ผมเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเจอจังๆอย่างนี้เลยนะพี่พี่ FC ครับ ผมเนี่ยก็ตั้งหลักไม่ถูกเหมือนกันนะ กะว่าจะมาขอหวยแบบ มันจะมีที่เขย่าให้นะพี่พี่ FC ครับ ไม่กะว่าจะเจอเป็นๆนะพี่พี่ FC ผมเนี่ยก็ ตั้งหลักไม่ค่อยถูกนะ ก็ รีบออกมานะ ตอนนี้เนี่ยก็ กว่าจะหาทางออกมาเจอเนี่ยก็นานอยู่เลยนะพี่พี่ FC โอเคครับ เพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยผมเนี่ยก็จะขอตัวกลับก่อนนะพี่พี่ FC ตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยว่ากันใหม่นะพี่พี่ FC ครับ ก่อนไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะพี่พี่ FC ครับ สวัสดีครับ